ตัวดากตัวดาก มันเป็นนำเว้ย
พี่วิชาแสดงว่าดอกเขาแรงมากเลยนะนี่
หมดเรือแล้ว
ตูนที่บนเห็น
ขนาดแอคคอร์ตอนนั้นนั่นรันจะตูขอโทษ
ตูน
สิบแปด
ครับ ภูเขาบาดสบาย
แต่ยังว่าลืมนะเฮียกูโอนไปแล้วมา
บีวีสิบแปดนิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ
ครับรถกระบะไปเลย
แหงปะ
ตัวนี้ตัวใหม่ของ
พวกกุญแจรถเนี่ย
ไอบ้านะคะ ตัวนี้นะคะแม่เหล็กสองก้อนนะคะเขาเรียกสองก้อนหรือสองชั้นวะ
ก่อนก่อน
ยังไรไรสุดเลย
ได้หมดเลยสองชั้นก็ได้
สองชั้นก็ได้สองก้อนก็ได้เนาะ
ถูกชัด
อย่าอย่าทายขอไปด้วยทายเขา
เอ้าไม่อยากมีเมียบ่ทางนั้น บ่
งั้นทายเสือดำอยู่ทายเสือดำอยู่
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ
เอางี้
สันบอ โทษตามเสียเด้อเด้อ
อันนี้
ปัง
เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นน็อตที่ใส่ดอกลำโพงนะคะ
ก็ยืม
ตัวนี้นะคะ
ยืมยืมเขามาเหมือนกันเลยครับ
<laughs> อันนี้เราก็ใส่ได้ ทุกรูบอกเขาเรียกอะไร ใส่ได้ทุกรูนะคะ New Never for ใช่คุณ Never for ไหมคะ
ลง ก็ถามเพื่อนหาฟังยัง เอาวะ
Never forget you
ลำเลย ครับหัวหน้า เฮ็ดยังไม่นี่
อู้ มือสั่นอะไรเนี่ย
ว่างจักเป๊ะ มา
เดี๋ยว
คู่มือสั่น
ถือไว้ เล็กหน่อยเตะอยู่ผู้เดียวเลย
มือสั่น
มึงไปเห็นหน้าโต๊ะสามีเตะบอลมึงหัวลอยอยู่ฟัง เดือนเขากูน้องว่าให้กูจับกูให้
โอ้ขนมแซ่บหมดเนาะ
ไอ้ไอ้จับกู
อู้ตั้งซองละสามสิบห้าบาท
คู่คู่คู่เองมาได้ไปกันเหรอเนี่ยนะ
ไปใส่
เจ๊กเดียวเห็นเหรอเนี่ยเขาไปชุมือชุมือ
โอ้บอกแล้ว ดูดิเนี่ย
เออเมื่อคืนไปไหนมาเฟซก็ไม่ออน สวัสดีนะคะคุณยุทธนาอ่ะ
ว้า กินมาได้เมาวันนั้นเลยไม่อยากกิน
อุ้ย
เอานี่นะมัน
เดี๋ยวเขาไม่ได้ถ่าย
พี่ไปเลย
อยู่ไหน
พี่คืนนะผม
รอกอบคลิปอยู่นี่
ไหนแล้วอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย
คลิปนั้นได้แค่นั้นเอง ดับเบิลยู แปดสิบเสียดายมาก
เอาคนหนึ่งดังเลย ก็ว่าอยู่มันจะดังไปไหน
อุ้ยยังแรงเลยรถ
ไปทางพุทธ
มาไหม
นั่น
แรงไหมที่ส่งไปให้
แรง
แรงมากเลยนะ อีแม่ตกไง
ลงเฮ็ดงานไม่ดีว่ะ
เว้ย
แห่บ้าง
ห่า ย้อนแสง
เออ
เดี๋ยวพอ ต้องเสียง เอาตอมเล่นจนเปื่อยเบิด
วันนี้กราบขอบคุณไปยังทีมงานเจ้าภาพใหญ่นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับทีมงานทีมบริโภคหน่วยที่สามมารับใช้พี่น้องแฟนๆนะครับพี่น้องเรา ชาวอำเภอยางตลาดนะครับพี่วันนี้พี่น้องเราชาวบ้านหนองตุงครับตำบลหัวงัว ชาวกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องวัน นี้กับงานอุปสมบท เพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับวันนี้พี่นาคที่อุปสมบทของเรานะครับได้แก่พี่นาคนรินทร์ ภูคงนิน เพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับไปหาแด่คุณ พ่อหนูเดือนนะครับภูคงนิน แล้วก็ผู้อุปสมบทนะครับกองที่สองนะครับได้แก่ พี่นาคสุพลชัยศรีพันนา เพื่อทดแทนบุญคุณนะครับ ของคุณแม่บังอ่อนภูคงนิน ทางน้องน้องบทครับบ้านเลขที่สี่หมู่ที่เก้านะครับบ้านหนองตุงตำบลหัวงัวครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ทีมงานทีมมาริโอมาเป็นยังฝากอย่างต้อนนะครับวันนี้เราจากผลงานเพลงเสียงลับเสียงลับนะครับพี่น้อง อยากได้เพลงอย่างอยากได้ผลงานเพลงไหนนะครับจะเคยสั่งจองกันขึ้นมาได้ รับประกันความสนุกโดยนะครับทีมงานอาจารย์นักดนตรีซีบ้าวอ่าวตรงจากจังหวัดมหาสารคามครับ คุณกรแสงทองน้องรัตรัตนาพร ออกความบนความสุขพี่น้อง วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทีมงานภูไทยสตูดิโอนะครับ ถ่ายทำวิดีโอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ เมตตาทีมงานทีมวิดีโอหน่วยที่สามครับ ทีมงานเจ้าภาพส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผู้ใดเห็นกุญแจรถหายนะครับ อ่ากุญแจรถอิซูซุนะครับ มีพวงกุญแจหกสิบปีอิซูซุ นะครับผมแล้วก็มีกุญแจอีกกุญแจหนึ่งนะครับอาจจะเป็นกุญแจตู้เซฟ เรกันหายมารับได้นะครับที่รถแห่ทีมโอหน่วยที่สามนะครับ กุญแจรถอีซูซุนะครับใครทำหายนะครับมารับได้ที่รถแห่ของเรานะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่เก็บกุญแจได้ด้วยนะครับผม